สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องไทยย้อยบ้านเดือเนาะค่ะเนาะ เสียงอาจสิดังแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสารทจีนเนาะ เทศกาลวันสารทจีนของทางหมู่บ้านที่แม่แดงอยู่เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ ยามมื้อแลงเราก็สิเอาของที่เราสิไหว้เป็นขนมเป็นคล้ายๆของสังฆทานบ้านเราน่ะค่ะ เอามาวางอยู่หน้าวัด วัดประจำเขตประจำหมู่บ้านเนาะ ว่าจั่งซี้ซะ ที่แม่แดงอยู่ มาประจำอะนะ มาไหว้ประจำ บางคนเขาอาจจะไหว้อยู่เรือน แต่บางคนเขาก็เอามาไหว้อยู่วัด ไผมีหยังก็ ไผอยากไหว้หยังก็เอาลงมา ตอนประมาณแลงๆ แล้วก็จะมีไอ้พระนักเทศน์เพิ่นมาสวดเนาะ สวดก็มีการจุดธูปจุดหยัง ตอนนี้ก็คือยังเว็นอยู่แต่ว่า เขาก็เอาของมาลงมาวางไว้แล้วเนาะ แต่ซั้นค่ำๆกว่านี้ก็สิบ่มีที่วาง เพราะว่าเขตนี้ก็พ่อค้าแม่ขายเขาเจ้าหลายเนาะ อยู่ในตลาด ไปเบิ่งบรรยากาศตอนเว็นๆซะก่อน ตอนค่ำๆมันสิหลายกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มทยอยเอาของลงมาเอง จักหน่อยก็โต๊ะก็สิเต็มไปเบิด แต่ละคนซื้อของนะว่าแม่นได้ฟรี ของแต่ละเรือนก็สิแล้วแต่ผู้ใดที่ว่าสิมักซื้อมักใช้อิหยังก็เอาลงมาคล้ายๆกัน คันแม่นบ้านเราก็ของสังฆทานนั่นแหละเนาะ เป็นสังฆทานให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว ทำนองนี้ล่ะค่ะ มีการเผากระดาษ เงินกระดาษทอง คนเริ่มทยอยลงมาแล้ว แต่ว่าเผาน่ะสิบ่ได้เผาเองค่ะ เพราะว่าถ้าเผาเองมันควันหลาย เจ้าสิเอาไปเผาอีกที่หนึ่งเนาะ โต๊ะนี้ก็สิเป็นโต๊ะของแม่แดงกับหมู่ เราสิเข้าไปเบิ่งทางในวัดเนาะค่ะเนาะ ก็คึกคักคือกันค่ะ อันนี้เขาเอิ้นจูกงเด้อค่ะเด้อ หมูหวาย เทศกาลไอ้สารทจีน เอิ้นจูกง เขาไปเบิ่งในวัดก็คึกคักคือกันค่ะ คนหลายอยู่มื้อนี้ แลงๆแฮ่งสิหลายกว่านี้ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ถึงเวลาค่ะเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็ของไหว้คือกัน อันนี้ถือว่าน้อยเนาะค่ะเนาะ มีอีกสองทางเพราะว่าถนนมันแคบเนาะ เจ้าก็ใช้สองทาง ข้างทางนี้ก็มีคือกัน สุดเล้ง ในทางเพียนเยซู มาเบิ่งทางข้างใน เป็นสองทางเพราะว่าทางนั้นก็เต็ม ทางนี้ก็สิเริ่มเต็มละ ทางหน้าก็ด้านข้างวัดเนาะ เราสิขึ้นไปเบิ่งทางเทิงวัดจักคราว งิ้วก็เจ้าก็รำอยู่เบิดมื้องิ้วก็ได้ ขึ้นไปเบิ่งเทิงวัดจักคราวหนึ่ง ทางเทิงวัดก็เจ้าก็มีการสวดมนต์อยู่เบิดมื้อค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน นี่ก็เจ้าก็ไปแห่อ้อมบ้านคือกันกับงานไอ้ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิบุญผะเหวดบุญกฐินนั่นเด้อ งานวันศาสตร์จีนเนาะ ตรงวัดก็เจ้าวัดตรงนี้ถือว่า เขตนี้ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดนะเนาะ ขอถ่ายหน่อยเด้อ วันศาสตร์จีนถือว่าเป็นวันที่กระเจ้าปล่อย กระเจ้าเอิ้นหยังประตูยมโลกเปิด เจ้าสิไหว้ให้กับ บ้านเฮาก็เอิ้นอิหยังก็คล้ายๆกันกับไอ้บุญข้าวสากอันนั้นเนาะ ทางนี้เล่นงิ้ว เล่นตั้งแต่เช้าๆงิ้วก็ได้ ลงไปเบิ่งงิ้วจักคราวเนาะ
我想哦，我也是爱四界来去看觅仔咧，看觅仔哦，包犹阁有妖怪
อยู่ใกล้ๆก็บ่ได้ออกมาหาก็ออกมานี่ค่ะ เอาของมาวาง
按呢省麻烦。
นั่งเบิ่งงิ้วจักคราวกันเด้อ พาพี่น้องเบิ่งงิ้วกัน บ้านเฮาก็บ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อ
老岁仔人，我有个所在就看
เขาเจ้าเว้าภาษาแต้จิ๋ว
你爱几落的呢？
ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นหมอลำหมอลำหมู่หมอลำเพิ่นน่ะเนาะ
哈！哦，笑好笑的啦！你叫我看出来，你讲较好意思讲哦。
เขาเจ้าเว้าภาษาแต้จิ๋ว
你管区的呢？
บางคนก็สิฟังบ่รู้เรื่อง ก็คืออันถ้าแม่นบ้านเฮากับหมอลำหมู่หมอลำเพิ่นกับคนทางภาคกลางก็สิฟังบ่รู้เรื่องคือกันแหละเนาะ
你就莫说嘛，你哪讲？
你用的你共我洗洗洗洗，我已经老啊咧。
伊彼落死啊，所以你著予伊一直洗洗洗洗洗。
เบิ่งอยู่จักคราว
伊讲你老的啦，彼少年人嘛无才调，一直洗，彼头壳拢嘛会戆。你哦，按呢食甲这个岁数啊，阁予按呢共你赶走，你伫做当伫佗位？放心放心，这件代志交代予我。
คนก็เริ่มไหลเข้ามา งานวัดเนาะจั่งสิว่าก็ เรือนใดก็ไหว้คือกันเบิดค่ะมื้อนี้ถ้าเป็นไอ้ เขาเจ้าเอิ้นหยังถ้ามีอยู่เรือนใดมีโต๊ะไหว้บรรพบุรุษเนาะ
这讲今仔嘛无来，这讲无来，你哦，请假，所以今仔日就是我
วัดนี้ก็เจ้าจัดงานใหญ่
按呢我来去。
ทุกเทศกาลนั่นแหละจ้ะ คนก็เริ่มทยอยลงมาหลายแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศแลงเนาะ เดี๋ยวไอ้ พระนักสวดพระนักเทศน์เพิ่นมาเพิ่นก็เฮาก็สิได้ ไหว้เริ่มไหว้ ตอนนี้ก็เริ่มวางของเริ่มจุดธูปจุดหยัง ค่ะตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิฮอดเวลาไหว้แล้วล่ะ คนก็เริ่มลงมาหลายล่ะ เสียงก็สิค่อยเด้อเพราะว่ารถก็หลายคนก็หลายจ้ะ ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศยามมื้อแลง คนก็ห่มไหลลงมาหลายก็จะบ่มีหม้องว่างแล้วล่ะของก็ได้อันนี้คือรถข้าวสาร มีสองคันค่ะข้างทางนั้นก็มีอีกคันหนึ่ง ข้างทางนี้ก็เต็มค่ะมีสองข้างเนาะ ค่ะวัดเพิ่น แม่แดงก็เคยพาขึ้นไปเบิ่ง วัดอันนี้ดูอยู่ดอกวัดเทิงๆอ่ะ ทางนี้คนก็เต็มค่ะ ของก็แทบสิบ่มีหม้องว่างอะแต่ว่าคนก็ยังไหลเข้ามาคือเก่าอยู่ ข้างทางนี้ร้านค้าก็เปิด แต่ลงได้บ่ได้หลายดอกเพราะว่าบ่มีที่ว่างเพราะว่าเขาเจ้าวางไอ้ ของไหว้เบิดเนาะ แล้วก็อีกอย่างมื้อนี้ เรือนใดก็ไหว้ก็สิบ่มีไผ ลงมาเที่ยวมาเลาะซื้อของกินปานใด แต่ละเรือนก็ไหว้ของกันจนบ่มีฮอดโต๊ะสิวาง ทางเรือนน่ะไหว้ของกินแต่อยู่วัดน่ะไหว้ของแห้ง คือแม่แดงว่าน่ะคือของสังฆทานเนี่ยเนาะ ทางนี้น่ะเต็มแล้วค่ะ ค่ะ ภาพวัดเพิ่นเต็มๆเนาะ ข้างในวัดก็เต็มค่ะ ทางเทิงวัดนะของก็ว่างเต็มคือกันข้างล่างก็เต็ม อาจสิบ่ได้เว้าหยังหลายค่ะเพราะว่าเสียงเว้าดังหลายก็เจ้าก็สิหายเนาะ อันนี้คือของไผของมันเด้อค่ะบ่แม่นว่า อันนั้นเอามาโฮมกันไหว้เนาะ มาแต่ละเฮือน มาไหว้ไผไหว้มันนะคะ ยามเมื่อก็เก็บเอาของไผของมันเมื่อ ของไผของลาวของไผของไทยของไผของเจ็ก ข้างทางนี้ก็สิเป็นตลาด พื้นคือเก่าแต่ว่าบ่หลาย ข้างทางนี้ก็บ่หลาย บางคนมาช้าก็บ่มีที่ว่างค่ะ เอา รถก็หลายคนก็หลาย เบิ่งภาพบรรยากาศเอาเนาะค่ะเนาะเว้าหลายก็มันบ่ค่อยได้ยิน เสียงมันนอง ผู้ใดเอาขึ้นเทิงวัดไหว้ก็ได้ค่ะ เพิ่นมีโต๊ะวางให้อยู่ เริ่มสวดแล้ว เริ่มสวดมนต์แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาสวดข้างล่างเพิ่นสวดวัด สวดอยู่เทิงวัดแล้วเพิ่นก็สิลงมาสวดข้างล่างนะคะ เขาก็ย่างเลาะอย่างซี่ล่ะค่ะ ของก็เต็มโต๊ะบ่มีหม่องว่างผู้ใดมาสายนะบ่มีหม่องว่างแล้วของ โต๊ะทางนี้ก็เต็มบ่มีฮอดหม่องว่าง จักหน่อยผ่านอาเทศเพิ่นลงมาก็ถือว่าเสร็จพิธีเนาะ เขาก็ ถ่ายอยู่ในแต่โดนๆพุ่น จุดธูปเทื่อเดียวเขาบ่ได้เอาธูปลงมาหลาย หลู่โจจงเหยียน บ้านเฮาก็ ไอเดือน10เนาะขึ้น15ค่ำเดือน10แต่ว่าอยู่ทางไต้หวันเขาจะเอิ้น เดือน7วันที่15ค่ะ ก็เริ่มไหวแล้วเนาะ พระเพิ่นเริ่มมาสวดแล้วค่ะ ตอนนี้งานเริ่มสวดเนาะ แล้วก็สินำ พระสวดเพิ่นไปเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกระดาษเงินกระดาษทองเนาะ เอาให้กระเจ้าไปเผาให้ เอาเฮาเผาเองบ่ได้ค่ะมันหลาย เอาวางไว้ก่อนนะสัน <laughs> ค่ะทิม หาไปไว้แค่เดียวเนาะ เดี๋ยวใช้เบิ่งไอ้ ยังก็เขาจะเอิ้น นักบวช เจ้ามาสวดมนต์นะเนาะ เจ้าย่างไก่ อะไรของเฮาก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีเนาะ เบิ่งพิธีกรรมทางบ้านกับเจ้าเอาเนาะค่ะเนาะมันก็บ่คือกันแล้วกับบ้านเฮาเนาะ เจ้ามาก็เจ้ามาอีกรอบนึงเนาะ เพิ่นมาสวดได้ก็สิถือว่าเสร็จพิธีกรรมทางพิธีกรรมเนาะค่ะเนาะ จ้าคลิปนี้แม่แดงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะพิธีกรรม ในงานในวันไหว้ บุญเดือน 7บ้านกับเจ้าก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาเบิ่งมา ชมคลิปแม่แดงกะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ